เฮ้ยไก่ตัน
มันเขียนว่าแม็กครับผมเพื่อนๆมันเขียนว่าแม็ก
คุ้มหรือเปล่าก็ต้องถามน้องๆ 90 บาทได้450เลยเหรอเป็นไปได้เหรอ
เฮ้ย คือเราอยากไก่ตันจัดเลยอะอ๋อเกลือไม่ได้ของ
เกลือ ไม่อยากจะเชื่อ
ไอดีไก่ตันไอดีนี้แจกครับ
เอ้ย
เออ
Roblox ผมเล่นมาตั้งนานไม่หนึ่งเองอะ
จะตายแล้วเนี่ย
โอเคครับเพื่อนๆก็หลังจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราโดนโกง ID ไก่ตันไปในโกงไหมครับ EP ก่อนผมบอกเลยว่าตอนนี้ดำกับเอโซก็ยังแย่งกันเล่น Roblox อยู่เหมือนเดิมเลเวล1ก็เล่นกันมาตั้งนานก็ยังเลเวล1
คือผม อยากจะรู้ว่าที่เราโดนโกงเงินไป350 บาทอยากจะมีเว็บอื่นอีกไหมที่แบบไม่โกงอ่ะคลิปนี้เราจะมาโชว์ให้น้องๆดูว่าเว็บไหนโกงไม่โกง
เดี๋ยวเราจะไปลุยกันว่าวันนี้คุณจะได้ ID ไก่
ตันก็เข้าใจน้องๆแหละที่แบบน้องๆอยากเล่นแล้วก็อยากจะแบบมีไอเทมดีๆในราคาถูกๆนะครับซึ่งเว็บพวกนี้ก็จะตั้งราคามาให้ถูกอะไรเงี้ยเนาะอาจจะไม่ได้โกงนะครับแต่เราเติมเงินไปก็ให้แต่ของที่ไม่ดีเรามาไม่
ใช่ ถูก
เนี่ยคลิปที่แล้วยังไม่ได้เลย
คุ้ม
ดีป่ะ
ดี
<laughs>
น้องๆหรือเพื่อนๆบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยมันมีเว็บพวกนี้ที่แบบราคาถูกกว่าแล้วสุ่มโค้ดได้
เออ
อาจจะได้ง่ายกว่าใช้เงิน
ใช่แล้วประเด็นคือเว็บนี้นี่มีหลายเกมด้วยนะ
เนี่ย ดูเริ่มต้น5 บาทนะครับผม90 บาทได้450เลยเหรอเป็นไปได้เหรอถ้าเราเติมเงินผ่านระบบเกม400เหรียญในเกมเท่ากับ179
เฮ้ย เฮ้ย
บาทผมก็อยากจะเล่นตัวเทพๆอ่ะเกมมันกำลังมา
ตอนนี้คุณเวลอะไรครับตอนนี้คุณเวลอะไร
เวลหนึ่ง
<laughs>
มีธนาคารได้ด้วยนะแสดงว่ามีความเป็นไปได้ที่จะไม่โกงนะเว็บนี้โบ๊ะเข้าไปครับเติมเงินไปแล้ว
ธนาคารกรุงไทย สำเร็จ
เฮ้ยสำเร็จแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเติมเร็ว
เร็วมาก
เงินเข้าเร็วมากเพื่อนๆ
มากครับ ระบบดีอย่างนี้แสดงว่าอาจจะไม่โกงหรือเปล่าเว็บไซต์นี้ไม่ได้โปรโมทเราไม่ได้จ่ายตังค์เรา
ลองซื้อของก่อนสักหนึ่งอย่าง
มงกุฎมีดนะครับลองซื้อ15 บาทครับ
ป้าง
บาทเลย
เฮ้ย
เฮ้ยได้โค้ดมาแล้ว
โค้ด
นี่เหรอลองเติมโค้ดนะครับ เฮ้ย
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 เฮ้ยได้ว่ะ
มาว่ะ
คือ
แสดงว่าไม่โกงแล้ว
ไปดูที่สุ่มดิดูที่สุ่มคอสตอมใหม่ปะ
บะแมนอันนี้มันเป็นตัวหากาแฟได้บ่เนี่ย
อะไรวะ
มาเบิ่งหา
อะไรผมเนี่ยเฮ้ยมาแล้วว่ะ
หรือว่า
เฮ้ยยังไม่ใส่สักทีเฮ้ยมากี่ทีแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
คือเอาหัวแทงเลย
อันนี้มงกุฎมีดนะครับก็สรุปว่าเว็บนี้ไม่โกงครับเติมซื้อไอเทมได้จริงแล้วก็ได้อันนี้มาในราคา15 บาทคุ้มหรือเปล่าก็ต้องถามน้องๆเพราะพี่ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
เฮ้ยยัง
ในเมื่อไม่โกงแล้วเราก็จะลอง test อีกอย่างก็คือสุ่มเหรียญได้ครับซึ่งอย่างที่บอกไปครับ90 บาทได้450เลยเหรอถ้าเราเติมเงินผ่านระบบเกม400เหรียญในเกมเท่ากับ179
เฮ้ย
บาทเราจะเอา179 บาทเท่ากันนะมาลองสุ่มดูดิว่าจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่า เริ่มอันแรกก่อนเริ่มอันแรกก่อน
ปี
ปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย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 เกลือ
อ๋อเกลือไม่ได้ของเกลือล้วนไม่มีอะไรผสมเลย
อ๋อ
เราทีละ10 อันบ้าง ฮึบ
ครับ
ฮึบ เกลือ
เฮ้ยเกลือล้วนเลยเหรอเกินไปเปล่า
ล้วนเลยอ่ะ นี่คืออะไรเนี่ยมันเขียนว่า Robux 3% คืออะไรได้บัตรเติมพรีเมียม 2% เกลือ 95%
โอ้โหเกลือ 95%
แปลว่าถ้าเกิดเราเติม100 อ่ะ
สุ่มร้อยก็ต้องได้สักห้า
สุ่ม 100ยังไงก็ต้องได้ไง
อ่ะ ไหน 95% จริงไหมอ่ะลองพิมพ์100
พิมพ์มาดิ
ไป
3 2 1
ปึ๊บ
โบ๊ะ อึ๊บเฮ้ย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 
อุ้ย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 
เฮ้ยมันเยอะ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 
เฮ้ยมันมีหลายหน้ามันมีหลายหน้า
ไหนดิเฮ้ยทุกคน
ไม่ได้เลย
เงินเด็ก
ไม่อยากจะเชื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ได้
200
200แล้วเหรอได้มา2อันแสดงว่า
200
2% นะครับไหนบอกว่า 5% อ่ะเติมก่อนเติมก่อน
เอ้ยมาว่ะ
แต่ต้องดูว่าคุ้มหรือเปล่า
ลองเปลี่ยนโค้ดมั่วๆนะ
ไม่ได้ไม่
เหลืออีกแค่67นะเราต้องมารอดูว่าเราจะได้ครบ400หรือเปล่านะ
สุ่มหมดเลยแล้วกันนะแต่คลิปสั้นมากเลยนะ
เราต้องได้อีก 2อันนะ เฮ้ยได้
เฮ้ย ได้เหรอ
ได้อีกแล้วเนี่ยอันใหม่
อ่ะอันสุดท้ายเราไม่เติมนะทุกคนใครเจอก่อนก็เอาไปเติมได้เลยนะอันนี้นะสรุปเว็บนี้นะครับก็คือว่าไม่โกงนะครับได้ของจริงแต่ว่าการสุ่มเหรียญเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่เฮ้ยบางคนอาจจะไม่เชื่อสุ่มอีกรอบไหม
ใช้งานได้
เติมอีก1,000
อันนี้แหละทีเด็ดอยู่ที่ตรงนี้แหละ
เฮ้ย นี่เราจะได้เป็นไก่ตันแล้วเหรอ
ตัน
<laughs> ในที่สุด
ไก่ตัน V1 49 บาท V2 59 บาทเวลตัน 2,450 รหัสทุกรหัสไม่มีเจ้าของเป็น ID สะอาดสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านและผูกเมลได้เฮ้ย
เฮ้ย
รหัสเวลตันตามแพทที่ลงสินค้าเฮ้ย
เฮ้ย
สินค้าหมดคลัง อะไรวะเนี่ย
อีกันเนี่ย
รายการจำหน่าย Roblox
ดูรายการ
ศูนย์รายการ
เปิดเว็บมาทำไมอ่ะ
ก็เว็บนี้ของหมดนะครับแล้วก็ของอื่นก็ไม่คุ้ม
ไก่ตัน 99
กล่องสุ่มไก่ตันว่ะทุกคนหรือเราจะซื้อเลยไหมเราไม่สุ่มแล้ว
คือเราอยากไก่ตันจัดเลยฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีว่ะ209 บาท
เฮ้ยเอาว่ะ
ไป
วันนี้เราต้องได้ซื้อไก่
ตัน
ทัน
ไก่
KFC
ไม่ใช่อะไรวะ
อ่ะไหนไก่ขอไก่ที
ไก่
มอนชอน
ตัน
อ่ะไก่
ทอด
อ่ะ ในราคา209 บาทสั่งซื้อสินค้า
มาส
ไม่มีตังค์เติมก่อน <laughs> มาแล้วกดเถอะกดเถอะซื้อ
เติมเงินกัน ซื้อ ซื้อซื้อ ซื้อเอ้ยซื้อสำเร็จว่ะรายละเอียดสินค้า
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
หนึ่ง
โอเคครับผมหลังจากที่เราลบมาตั้งนานนะ
อ่าจริงๆแล้วอันเนี้ย
เราทักไปถามเพจนะครับเขาบอกจริงๆแล้วอันนี้คือ
อ่า
ID กับ password นะครับ
โอ้โห มา
ไก่ตันเรา
ไก่ตัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหรือว่า
ไหนขอดูไก่ตันหน่อย
ไก่ตันราคา209 บาท
เริ่มมาเริ่ม
ตันจริงป่ะพี่ตันจริงปะเนี่ยพี่ตันจริงปะเนี่ย
โหกูยิ้มแป้นเลย
เฮ้ยไก่ตัน
มันเขียนว่าแม็กครับผมเพื่อนๆมันเขียนว่าแม็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
ของ
นี่คือดาบของเราเหรอเนี่ย
เฮ้ยมีของอยู่
เฮ้ยมีปืนด้วยมีปืนปืนแล้วใส่ปืนยิงปืนยิงปืน
safe zone ออก safe zone ออก safe zone
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดดได้หลายครั้งจัดเฮ้ย
เฮ้ยโดดได้กี่ครั้ง
เฮ้ย
บิน
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
บินบินเวลตันเวลตันโอ้โหโดดอย่างเยอะ
กาย walking
ค่าหัว9 ล้านเพื่อน
โอ้ย9 ล้าน8อ่ะน้องๆ
ตายได้นะตายได้ง่ายนะ
skill นี้เอ้ยมันมาแล้วมาแล้วหนีหนียิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยิงมันดิเอาจิ้มมันดิจิ้มมันดิ
ปืนยิง เฮ้ยยิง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 เอ้ยปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไอโซ่จิ้มมัน
เฮ้ยเราไม่ตายนะไม่ตายโดดหนีโดดหนี
เอามีดเอามีดเอามีดมายิงมันอย่าปืนโอ้โหตายเลยเฮีย
โดดหนี โดดหนีเอ้ยตาย
ทำไมตายเร็วจังอะ
ตายแล้ว
ได้
ตายแล้ว
เฮ้ยวิ่งอย่างเร็วอ่ะโอ้โหวิ่งเร็ว
เฮ้ย
Reload ดิ reload
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย warp ได้
เร็ว ไปสู้เลยไปสู้ไปสู้
เฮ้ย
นั่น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 มันมาเอาเราแล้วมันมาเอาเราแล้ว
เอาคืนเอาคืน
เฮ้ย
ยิงยิงยิงเฮ้ยมันยิงเราเนี่ย
จิ้มมัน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 ดิจิ้มมันดิจิ้มมันดิ
ฆ่าเรามันลอยได้วะ
เวลตันเวลตันไก่ตันฟันทีไฟลุกครับน้องๆบูเลตไฟฟูไฟเซต
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้
ย เฮ้ย
ก็สิ
ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยวีวีวี
โอ้ย โอ้ยไหนตัวเมื่อกี้
ล็อกเก็ตไฟล็อกเก็ตไฟ
อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้โหพื้นแตก
โอ้ย
เราไม่มี
กด F กด F กด F เดี๋ยวลองเราอันนี้แซด
มาเลย โอ้โห
อุ้ย
แต่เมาส์น่ะ
อันนี้คือรหัสนี่คือรหัสอะไรนะ
นี่เหลื่อม
อันนี้คือรหัสอะไรนะดำ
ยิงบัตรนี่อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น
เลเวลอะไรนะดำ
ไหนซูมซูมซูมเข้า
ฟัน
ดำเวลอะไรนะ
ดิ อยู่ไหน
ตอนนี้ค่าหัวเราเหลือ2.5 ล้านเองอะ
ไอ้กล่องอะไรอ่ะ
เราไปฆ่าคนเพื่อเพิ่มค่าหัวหน่อยเร็ว
กล่องอะไรกล่องอะไร
เรามี Robux เท่าไหร่วะ ID เนี้ย
พยายาม เฮ้ยนี่ไงคนยิงมันยิงมัน
ใช้ skill ใส่มันดิ
เฮ้ย skill fire fire เอ้
เฮ้ยมันมองไม่เห็นมึงทำอะไรกันเนี่ย
ย skill C skill C โอ้ย ตายยัง
โอ้ยโอ้โหพื้นแตก
โอ้โหแม่งไม่โดนไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นมันเอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ล่อมันออกมาล่อมันออกมา
เดี๋ยววิ่งเข้าไปหานี่ warp ได้เป็นไง
ยิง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 เออ
เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้ skill ที่ skill ที่โอ้
ยังอยู่ใน
อุ้ย
ย
safe zone อยู่เลย
ยิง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 
reload reload อุ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วล่อมันออกมา
skill F skill F ตายแล้วเหรอ
มันไม่ตายมันอยู่ใน safe zone เลยทุกคนฮัลโหล
ล่อ มันออกมา
มันอยู่ใน safe zone
ตามที่ได้เห็นกันในคลิปนะครับถ้าเว็บไหนโกงก็ไม่ต้องไปใช้นะแต่ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราก็เล่นเกมนี้ไม่เป็น
ใช่
เราก็บ้าๆไปงั้นแหละไม่รู้ว่าแพงถูกอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม
แต่ผมรู้สึกว่า
มันไม่มีใครคุยกับผม
ตัวได้ด้วย
จะบอกว่า ID นี้แจกฟรีนะครับใครใช้ก็ใช้ได้
ใครดูจนจบคลิปนะเดี๋ยวขอขึ้นแค่กระพริบเดียวปั๊บ
หายตัวได้
แค่นี้พอ ไปตัดทิ้งเลย
อันนี้สนุกไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็สิโอ้ย